สองสี่สองแค่หนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ห่วย
ยังเลย เอาแม่กันจี้
อย่าเพิ่ง ตายดิ
ยังหัวไม่เหรอหัวล
สามสองหนึ่ง action
เอาเพตาเล่ได้เอา
โอ้ย ตัวค่ะ เออไอ้ปุ้ย ข่อยขี่รถไกลสถานีตำรวจมาเมื่อเช้านี่ไหม ปุ๊บตำรวจงาม
กูจะบอกให้มึงฟังเด้อ
เป็นยังไง
ธาตุแท้ของคนอีหลีนะ มันอยู่ข้างกำแพงวัดพุ่น
สมพอเหรอแมนพี เอ้ย อยู่ข้างกำแพงวัด
บ่แม่น
นั่นแหละข่อยลืม เออตั้งแต่แรกโอ้ยมันก็แมนละแม่พีนี่บ่ท่าแท้คน โอ้ยนี่บ่ท่าแท้คน ข่อยกับหัวก็หู้นี่ล่ะ
ธาตุแท้ของคน นี่บ่ว่าธาตุแท้ของคน
บ่เป็นหยังเพื่อน กูมีแผนสำรอง
เอ๊ะมันต้องเด็ด เนื้อย่าง บอแมนอีกอีหยังวะบุฟเฟ่
บ่
บอแมนอีกมันต้องเด็ดก็นี่อีกแมนบอ ทะเลเผา
ป่นปลาทู
ปนปลาทู
เออ
แนวกูหมากเพื่อน
เว้ย
พอเริ่มสอง
Action
กูแพ้แพ้ เอาไหม เอาไหมอะ จะได้อีหยังล่ะ
ว่าสิได้อยากได้เด้อฟ้าแล้วก็
มันก็ยังหัวไม่หลักกูพี่ก็ได้ปฏิได้มาจาก แต่ว่ายังต่ออยู่ เอาไหม
สาม สองหนึ่ง action
โอ้ยว่าสิโทรสั่งสินค้าน้ำเพิ่น
โอ้ยบ่หาแต่โทรสั่งน้ำเรายากดอก โทรน้ำหายิงก็ได้
โทรน้ำหายิง
มึงเมื่อนี่มึงสิบ่มาแท้แท้
อหย่าง
ไอ้อ้ำ
กำลังเออกำลังเจรจากันอยู่เลย